สวัสดีนะคะทุกๆคนกลับมาเจอกับแม่หมออีกแล้วนะในคลิปนี้นะคะะวันนี้นะแม่หมอก็มาพร้อมกับไพ่ทั้งหมดสามกองสามสำรับนะคะมาเล่นกับทุกๆคนกันอีกเช่นเคยนะกับหัวข้อที่ว่าวันนี้เรามากันในหัวข้อแบบรักสามเส้าบ้างดีกว่าเนาะเอออ่าคนที่มีปัญหารักสามเส้านะคะท้ายที่สุดแล้วคุณจะเป็นคนที่ถูกเลือกไหมอ่าถ้าอยากรู้นะคะเดี๋ยววันนี้เราจะลองมาเปิดพลังงานของพวกคุณกันเลยนะคะก็มีไพ่ทั้งหมดสามกองนะคะให้ทุกๆคนนะคะเลือกไพ่ที่คิดว่าดึงดูดสายตาของเรามากที่สุดได้เลยนะเริ่มตั้งแต่ทางซ้ายมือสุดนะคะเป็นกองที่หนึ่งค่ะ แล้วก็ตรงกลางกองที่สองนะคะ และกองที่สามนะคะขวามือสุดจ้าหรือใครอยากจะเลือกตามสำรับด้านบนก็ได้นะคะ อ่า โอเคอ่ะถ้าเลือกได้แล้วนะคะเราไปดูเฉลยพร้อมกันทีละกองเลยค่ะไป อ่ะสำหรับคนที่เลือกกองแรกนะคะสำรับนี้นะนี่นะคะสำหรับทางซ้ายมือสุดนะคะเรามาดูกันเลยว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยคุณจะเป็นผู้ที่ถูกเลือกไหมเออคนที่มีปัญหามีประเด็นกันอยู่นะเกี่ยวกับรักสามเส้านะคะเราสามคนตอนนี้นะ อ่ะโอเคตามหน้าไพ่นะคะ ถือว่าโอเคเลยนะถือว่าดีนะคะคือแม่หมอมีความรู้สึกว่าคุณนะอาจจะเครียดเนาะเครียดแล้วก็กังวลมากๆเลยเกี่ยวกับไอ้ความรัก toxic เอ่อ toxic ที่มันเกิดขึ้นกับเราอะไรอย่างนี้เนาะคุณเองอ่ะก็คือคิดมากแล้วก็กังวลว่า เออเขาจะเลือกเราไม่น่าอะไรเงี้ยไม่ไม่ว่าคุณนะคะจะเป็นคนที่มาก่อนหรือว่ามาทีหลังก็ตามแต่นะคุณ คุณจะค่อนข้างคิดมากแล้วก็เครียดเครียดสะสมมานานมากๆเลยสำหรับไอ้เรื่องเอ่อไอ้เรื่องปัญหารักสามเส้าอะไรที่มันเกิดขึ้นเนาะความสัมพันธ์ที่มันมีมากกว่าสองคนอะไรเงี้ยอ่ะ ท้ายที่สุดนะคะคุณจะเป็นผู้ที่ถูกเลือกนั่นเองค่ะแม่หมอมีความรู้สึกว่าเดี๋ยวคนคนนี้เนี่ยนะคะเออเหมือนเขาจะคิดอะไรได้บางอย่างเนาะ เขาอะท้ายที่สุดแล้วนะคะเขาจะคิดได้ว่าเออเขาอะคนคนที่คนที่เขาเนี่ยนะคะรู้สึกดีแล้วก็รักจริงๆเนี่ยนะคะมันก็คือคุณนั่นเองเออคนกองเนี่ยอาจจะเป็นตัวคุณอาจจะเป็นคนที่มาก่อนก็เป็นได้นะคะแม่หมอมีความรู้สึกว่าแล้วแล้วคนเนี่ย เออคนที่คุณมาถามถึงเนี่ยเหมือนก็มีความแบบเออไปสนุกนะเออไปสนุกไปไปสานสัมพันธ์กับคนอื่นอะไรเงี้ยแล้วเมื่อไหร่ที่เขาคิดได้นะคะที่เขาคิดได้ที่เขารู้สึกเริ่มไม่สนุกแล้วอะไรเงี้ยคิดคิดถึงเราขึ้นมาคิดได้ว่าคนที่ดีที่สุดสำหรับเขาคือเราเนี่ยนะคะเขาก็จะกลับมาหาเราเองนั่นแหละค่ะก็ความสัมพันธ์นี้นะคะแม่หมอมีความรู้สึกว่าคุณจะได้เริ่มต้นใหม่นะคะก็คือไอ้ปัญหาอะไรแย่ๆก็ตามแต่เนอะที่มันเคยเกิดที่มันจะที่มันแบบว่าสะสมบ่มเพาะมันนานทำให้คุณเครียดทำให้คุณแบบแบบโหบางคนเครียดมากเลยเนาะเออเครียดมากแล้วก็ครุ่นคิดว่าจะเอายังไงดีสำหรับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะก็คืออยากจะบอกเลยนะคะว่าให้อยู่สวยๆอยู่สวยๆอยู่หล่อๆรอเขาได้เลยค่ะเดี๋ยวเขานะคะจะกลับมาหาคุณนั่นเองนะคะเพราะว่าเขาเนี่ยนะคะคิดได้ว่าอาจจะคิดได้ว่าไม่มีใครอ่ะที่ที่ดีสำหรับเขาเท่ากับคุณแล้วอะไรประมาณแบบนี้แบบไปสนุกไปเออ สานสัมพันธ์กับคนนั่นคนนี้มาจนพอใจแล้วอะไรเงี้ยจนแบบว่าเริ่มรู้สึกว่าโหไม่มีใครเหมือนคุณเลยอะไรประมาณนี้นะคะแล้วเขาเนี่ยนะคะก็จะกลับมาหาคุณเองอ่ะถึงวันนั้นนะคะก็อยู่ที่คุณนะว่าคุณอยากจะให้โอกาสเขาได้อีกไหมนั่นเองค่ะก็เลยต้องขอบอกว่าชาวกองนี้นะคะมีแนวโน้มสูงที่เขาเนี่ยนะคะจะหันกลับมาเลือกคุณจะหันกลับมาหยุดที่คุณนะคะแล้วก็ คือหยุดที่คุณแค่แค่คนเดียวเลยคุณจะมีโอกาสได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะจะ หลุดพ้นจากความทุกข์หรือว่าความเครียดความคิดมากเสียใจหนักอกหนักใจอะไรต่างๆที่มีอยู่ตอนนี้นะคะคุณจะได้เริ่มต้นใหม่นะคะทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่มันเร็วที่มันเลวร้ายที่มันไม่ดีในความสัมพันธ์นี่กำลังจะจบลงแล้วนั่นเองค่ะเอ่อกำลังจะเป็นวันของคุณนั่นเองค่ะเขาจะกลับมาเลือกคุณนะคะท้ายที่สุดแล้วโอเคก็ประมาณนี้นะคะแม่หมอก็ต้องขอยินดีด้วยสำหรับชาวกองแรกนะคะ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปต่อที่คนที่เลือกกองที่สองเลยค่ะป้าย อ่ะสำหรับคนที่เลือกกองที่สองนะคะสำหรับนี้นะเรามาดูกันเลยนะคะว่า ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยคุณจะเป็นผู้ที่ถูกเลือกไหมคะ สำหรับชาวกองนี้นะแม่หมอต้องขออ่านตรงๆเลยนะคะว่าคนที่คุณเข้ามาถามถึงเนี่ยนะ เอ่อมันอาจจะไม่ได้เป็นแค่รักสามเศร้าหรอกแต่มันอาจจะเป็นรักที่แบบสี่สามสี่ห้าเศร้าเลยอะไรแบบนี้เลยเออคือคนที่คุณมาถามถึงเนี่ยค่อนข้างเป็นคนเจ้าชู้นะแล้วเขาก็มีตัวเลือกเยอะนะอาจจะมีมากกว่า มากกว่าคนที่คุณนะคะ รู้ซะอีกอะเออจริงๆนะ เพราะฉะนั้นในการที่เขาจะหยุดใครสักคนเนี่ยแม่หมอคิดว่ามันเป็นอะไรที่ยากมากสำหรับเขาการที่คุณจะรอเขานะคะจะเฝ้ารอให้เขามาเลือกคุณเนี่ยนะโอกาสเป็นไปได้น้อยมากๆเลยเพราะว่าคนคนนี้มีตัวเลือกเยอะเจ้าชู้เลยแม่หมอขอบอกเลยนะคะก็คืออยากให้คุณเนี่ยนะคะเตรียมใจไว้เลยทำใจไว้เลยถ้าเกิด move on จากเขาได้ให้รีบ move on เลยนะคะเปิดใจรับคนอื่นได้ให้เปิดใจเลยเพราะว่าเป็นการยากนะคะที่เขาเนี่ยจะกลับมาเลือกคุณแล้วเขาก็คือไม่เลือกใครเลยด้วยซ้ำแม้กระทั่งไอ้คนนั้นอ่ะคนคนที่คุณน่ะก็รู้อ่ะคนที่คุณรู้ว่าเขาแอบไปมีแอบไปคุยอ่ะก็อาจจะไม่เลือกเลยคือคนเนี้ยอย่างที่บอกอาจจะมีคนคุยมากกว่ามากกว่าคนที่คุณรู้อีกอะไรแบบนี้ก็ได้นะเอออาจจะไม่ใช่แค่รักสามเศร้าหรอกแต่เป็นรักสามสี่ห้าเศร้าเลยเอออะไรแบบนี้นะคะก็ต้องขอบอกยากคนคนนี้ยากที่จะเลือกคุณแล้วก็จะหยุดที่คุณก็เลยแม่หมอก็เลยขอขอแนะนำแล้วกันแนะนำให้คุณลองเปิดใจถ้า move on ได้ก็ move on นะคะก็ถ้าเฝ้ารอเขามันก็อาจจะเสียเวลาสักนิดนึงเนาะสำหรับคนกองนี้นะคะยากค่ะมองว่ายากนะคะที่เขาจะกลับมาเลือกคุณหรือว่าหยุดที่คุณหรือแม้แต่หยุดที่ใครคนใดคนหนึ่งอะไรแบบนี้เนาะอ่ะก็เลยต้องขอบอกเลยว่าคนกองนี้นะคะมีเปอร์เซ็นต์น้อยนะคะมีแนวโน้มเออน้อยมากๆเลยนะคะที่เขาจะหยุดที่คุณหรือว่าหันกลับมาเลือกคุณค่ะโอเคก็ประมาณนี้เนาะไม่เป็นไรนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อที่คนที่เลือกกองที่สามเลยค่ะป้าย สำหรับคนที่เลือกกองที่สามนะคะนี่หน้าทางขวามือสุดนะคะกองสุดท้ายเรามาดูกันเลยนะคะว่า โอ้สำหรับคนกองนี้นะแม่หมอมีความรู้สึกว่าคุณคุณน่ะต้องเป็นคนที่มาก่อนชัวร์ๆแน่ๆเลยอ่ะเพราะว่าหน้าไพ่นี่นะคะเป็นไพ่ครอบครัวขึ้นอย่างนี้เลยเนาะแล้วก็เคยเกิดความขัดแย้งความไม่เข้าใจกันซึ่งก็น่าจะเป็นอีปัญหานี่แหละปัญหาความรักที่มีบุคคลอื่นมาแทรกเนี่ยนะคะแทรกกลางครอบครัวของเราอะ แม่หมอมีความรู้สึกว่าท้ายที่สุดแล้วนะคะเขาจะกลับมาเลือกคุณค่ะกลับมาเลือกครอบครัวแม่หมอว่าคนกองเนี่ยคุณและเขานะคะอาจจะเป็นครอบครัวกันแหละเออเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจริงจังสร้างครอบครัวกันแล้วและเป็นคุณนะเป็นคนที่มาก่อนในความสัมพันธ์เนี่ยมีเปอร์เซ็นต์สูงที่ชาวกองนี้นะคะคุณจะเป็นคนที่มาก่อนแล้วท้ายที่สุดเนี่ยนะคะเขาจะอย่าเออจะกลับมาเลือกครอบครัวกลับมาเลือกคุณเลือกคนที่ ผ่านอะไรอะไรกับเขามาเลือกคนที่สร้างครอบครัวกันมาด้วยกันอะไรแบบนี้เหมือนเขาจะคิดได้ค่ะเขาจะเกิดความคิดได้ในจิตใจของเขาเองนะคะว่า คุณและเขาเนี่ยก็เหมือนผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะแล้วก็มันมันไม่มีใครหรอกที่จะดีเท่ากับคนในครอบครัวของเราดีเท่ากับคนที่ผ่านอะไรอะไรมาด้วยกันอะไรเงี้ยไอไอสิ่งที่เขาไปลุ่มหลงภายนอกอะไรเงี้ยนะมันก็อาจจะเป็นเป็นภาพลวงตาอะไรเงี้ยเนาะเป็นสิ่งที่เหมือนกับแบบว่ามามาหลอกลวงเขาเฉยๆอะไรเงี้ยแต่ว่ารักแท้รักจริงๆก็คือคุณก็คือครอบครัวนั่นเองนะคะอ่านะก็เลยต้องขอบอกเลยนะคะว่าชาวกองนี้นะคะมีแนวโน้มสูงที่เขาจะกลับมาเลือกคุณค่ะจะกลับมาเลือกครอบครัวนั่นเองค่ะ